ไทยนิยมอาหารไทยวันนี้ภูมิใจเสนอร้านกล้วยแขกของเด็กหนุ่มวัยเพียง 20 ปี ที่ใช้กล้วย 90 หวีต่อวัน และสร้างรายได้กว่า 900,000 บาทใน 1 เดือน ร้านกล้วยแขกเจ้าพ่อ
สวัสดีครับผมเศรษฐพัฒน์กิจพิรัตน์นะครับเจ้าของร้านกล้วยแขกเจ้าพ่อครับที่มาที่ไปตอนแรกตั้งชื่อไว้เพื่อว่าให้เป็นสิริมงคลหมายความว่าเหมือนเทพรักษ์คุ้มครองร้านอย่างเงี้ยครับสูตรต่างๆได้มาจากคุณยายครับก็แล้วก็มาต่อจากคุณแม่ แล้วก็เอามาดัดแปลงจนเป็นสูตรของร้านกล้วยแขกเจ้าพ่อครับจุดเด่นเราจะใช้กล้วยเพชรบุรีเท่านั้นแล้วเราจะใช้ไซส์ใหญ่ที่สุดเพื่อว่ามันจะมีความแน่นในเนื้อของกล้วยครับเผือกเราก็จะเลือกเผือกเบอร์0เพราะว่าเผือกเบอร์0เราก็จะร่วนเราจะคัดทุกอย่างมันเราก็จะใช้มันแครอทสีส้มครับแป้งของเราจะกรอบได้นานเพราะว่ายิ่งสลัดน้ำมันยิ่งจะกรอบได้นานเลย แล้วก็เราจะ มีสูตรพิเศษของเราจะมีความเป็นกลิ่นของความโบราณของในเนื้อกล้วยครับร้านเราจะมีเครื่องสลัดน้ำมันด้วยครับอันนี้เราจะสลัดน้ำมันสามารถสลัดออกหน่อยนึงแล้วก็สลัดออกหมดเลยก็ได้สำหรับคนที่ไม่ต้องการน้ำมันเลยครับก็จะได้ทานรสชาติแบบเป็นรสชาติของร้านกล้วยแขกเจ้าพ่อเลยแต่จะไม่มีน้ำมันครับนอกจากกล้วยแขกใช่ไหมครับก็จะมีกล้วยปิ้งซอสกะทิมะพร้าวอ่อนโบราณนะครับมีแป้งส่งออกต่อด้วย เพราะว่าเราจะทำเป็นแป้งเป็นกิโลส่งไปต่างประเทศได้ครับเราก็จะไม่ปรับดัดแปลงสูตรให้มัน ไม่มีความเป็นไทยเราจะคงสูตรให้มันเป็นรสชาติโบราณตลอดไปแบบนี้ครับก็รู้สึกดีใจขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่เราก็ไปแนะนำต่อด้วยนะครับกล้วยแขกเจ้าพ่อพิมพ์ใน GPS ได้เลยครับอยู่บนถนนเลียบคลอง2นะครับในเขตคลองสามวาครับก่อนถึงซาฟารีเวิลด์นะครับเบอร์โทรศัพท์ 093-956-4945 ครับนึกถึงกล้วยแขกนึกถึงกล้วยแขกเจ้าพ่อนะครับ